สวัสดีครับเจมีไนน์ LYKN ครับ โค้ชไม่มีบ้างเหรอ
อ่ะ
ไม่มีบ้างเหรอ
ทำไงทำไม่เป็นเลยดิขอต้องใจว่า
เป็นไงครับพี่
สวัสดีครับผมโฟร์ท LYKN ครับ
เป็นไงรู้สึกไงกันบ้างที่มาเป็นแขกรับเชิญของพวกเราครับ
เก่ง โอ้โหก็เหมือนที่พูดไปเมื่อวานแหละครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราที่ Impact Arena ด้วยแล้วก็วันนี้พ่อแม่ของพวกเราแบบที่บ้านพวกเรามาดูด้วยนะครับอยู่ตรง
โอ้เฮ้ย
แม่
ไหนจ๊ะ
เห็นเปล่า
ไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไม่เห็นแม่นะ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ลูกแม่ทุกคนได้ขึ้น Impact แล้วนะครับ
เย้
ขอบคุณที่ชวนมาขอบคุณที่ชวนมาครับ
ครับผมจริงๆแล้ว เรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
ลึกซึ้งเลยประมาณ
LYKN มากๆครับเพราะว่า สองในสมาชิกของพวกเราเนี่ยเรารู้จักหมดเลยใช่ไหมครับเจมีไนน์
ใช่
ในสมาชิกของพวกเรา
คุณรู้จักใครครับ
ผมรู้จัก โอ่งครับ
อ่า หมายถึงคุณรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมหรือว่าเพิ่งมารู้จัก
รู้จักกันมาก่อนรู้จักแต่เราเรียน
เข้ามหาลัย
Yes
Wow University Life
Yeah, University Life ไหนโปรโมทคณะเราหน่อยดิเผื่อ
ก็เราเรียนคณะบาสายครับผมก็ใครอยากเจอเจมีไนน์ก็สามารถสมัครไป
เพื่อน
เข้าไปแต่ไม่เจอนะไม่เจอ
เข้าไปไม่เจอหรอก ก็เราได้มีโอกาสเตะบอลด้วยกัน ตอนเทอมแรก
ใช่ใช่
แต่หลังจากนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้เตะบอลไม่ได้ไปเรียน
ไปอยู่ไปอยู่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ อ่ะคุณโฟร์ล่ะคุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใคร
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งเหรอ
ลึกซึ้งเลย
เลโก้เลโก้เลโก้
เลโก้
เลโก้หรือเปล่า ผมแบบโอ้โหทุกคนมีแบบ มีเชื้อสายแบบเลยความรู้จักกันมาก่อนเลยอะเด็กต่างจังหวัดอย่างผมอะ
เฮ้ย
เด็กต่างจังหวัดที่ดูแฟนผมประธานแฟนผม
เรียบร้อยตอนแรกเขาจะ
ดูแฟนผมเป็นทางนักเรียนอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับผม
ไม่เป็นไรเลโก้เดี๋ยวเรามีความสัมพันธ์กับลึกซึ้งกันทีหลัง
ผมบอกแล้ว
พูดคุยกัน
โอเคเริ่มแปลก
แต่ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาก่อนเนี่ยก็คือพี่นัท
ใช่
พี่นัทกับผมเนี่ยก็คือสุภาพบุรุษเซคาเบียน
หล่อเปล่าอันนี้ไม่รู้
ก็คืออยู่โรงเรียนเซคาเบียนครับเป็นโรงเรียนชายล้วน ใช่ก็รู้จักกันตั้งแต่อุ้ยตั้งแต่
มัธยมต้น
เออมัธยมต้นเลย
เราอยู่สายกีฬาเดียวกัน
ใช่สายกีฬาเดียวกันครับผม
แล้วก็มีตอนแข่งฟุตบอลเนี่ยผมอยู่ประมาณมสามน้องโฟร์ทจะอยู่มหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าเขาหล่อตั้งแต่เด็กเลยทุกคน ผมไม่ได้อวยนะผมพูดจริง
แน่นอน เราเล่นเราเล่นตอนนั้นยังอ้วนๆอยู่เลยแบบว่าเขาวิ่ง
อ่ะแล้วผมแอบอยากรู้ ตอนที่พวกผมอยู่ประกวด Project Alpha เนี่ย พวกคุณสองคนเมนใครหรือเปล่า แบบชอบใครแบบจุ๊กจิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
นี่
ชอบ
ชอบใคร
อันเนี้ยถือว่าอย่างพี่โฟร์ทพี่นัทนี่ชอบแบบเปิดเผยแล้ว
อ่า
ชอบแบบ
ชอบแบบลับหลัง
ขอแบบลับๆแอบแอบชอบไม่เปิดเผย
อ่าแบบว่าชอบ อันนี้ชอบแบบเปิดเผยนะแต่ผมชอบคุณเนี่ย
โอ้โหชอบแบบ
คิมมี่
ใช่หรือเปล่า
คุณจะเต้นเพราะว่าคุณจะเต้นดีกว่าผม
ไม่จริงครับผม
อ่าชอบชอบโชว์คุณโชว์อ่า very small
อ๋อ very very small
แบบว่ามันเซ็กซี่มากเลยครับแบบว่าเต้นแล้วอยากว่าอยาก very small ตามเลย
โอ้
มากมากและอีกคนหนึ่งที่อยากชื่นชมคือคุณน้องเลโก้ครับ
นี่โอ้มีความสัมพันธ์กับเรา
ความสัมพันธ์ เลโก้นี่เต้นเก่งมากถึงเห็นถึงเห็นว่าตัวเล็กๆเนี่ยแต่ว่าแบบว่าแซ่บมากเล่นเก่งมากครับสุดยอดสุดยอด
เขินละเขินให้หน่อยครับ
ครับ
อ่ะคุณเจมีไนน์นะครับ ชอบใครกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอีกไหม
เออ ชอบใครกุ๊กกิ๊กอีกไหม
ชอบโฟร์ทเหรอ
ไปทุกคน LYKN แก้ว
ไปแล้ว
อะไรนะบ๊ายบายชงมาเองด้วยนะประเด็นน่ะ ชอบผมเมนผมเมนวิลเลียมตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนเอ่อประกวดแล้วเอ่อคุณร้องเพลงของเจฟซันเนอร์
อ่า
เลยรู้มาเลยแล้วก็โชว์เต้นของเอ่อเลโก้คำถามนะ
อ๋อถามค
คล้ายๆกัน
ที่แบบมีคาถาแบบอบาคาดาบ้าด้วย
นี่
ำโอ้แต่ทำแล้วไม่น่ารักเท่าพี่โฟร์ทบ้างครับ
นี่
แล้วเลโก้เล่นผมแล้ว ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์
อ่ะเอ่อยังไงก็พวกคุณมีโอกาสได้อยู่อิมแพคและอยากพูดอะไรกับแฟนๆหน่อยไหมครับอยากฝากหน่อยไหมครับ
ก็อ่าผมก็ได้ครับผม
ผมนะ
ครับก็นี่ก็เป็นวันที่สองแล้วครับที่พวกเรา LYKN ได้มาเหยียบบนเวที Impact นะฮะก็ อย่างแรกเลยครับขอฝากทั้ง สาม เพลงที่เพิ่งแสดงไปเมื่อกี้ด้วยครับทั้งอืมอืม LYKN นะครับแล้วก็เพลงซิงเกิลของพวกเราเดบิวต์นะฮะเลิกกับเขายังเหงาเป็นเพื่อนเมไอนะครับทั้งสองเพลงนี้สามารถรับชมได้ใน YouTube Riser Music เลยนะฮะไปปั่นวิวให้หน่อยกันนะครับ แล้วก็ <laughs> เพลงที่สามครับเพลงเขินให้หน่อยอ่า ก็ของ My Bro ทั้งสองคนนะครับก็ ชอบเวอร์ชัน เอ่อ original แล้วก็อย่าลืมมาชอบเวอร์ชันที่ feat กับ LYKN ด้วยนะครับ อ่า ซึ่งวันแรกผม บอกไปแล้วเนาะว่าฝากคอนเสิร์ตเดี่ยว งั้นวันนี้ผมจะเปลี่ยน
เปลี่ยน
ให้พี่วิลเลียมพูดแทนฮะ
แต่พูดเหมือนกันเหรอ
พูดเหมือนกัน
ยังไงก็ได้เลย
LYKN
อะไรนะ
ฝากคอนเสิร์ตเดี่ยว
ผมยืนฟังอย่างเดียวมีความสุขแล้ว
เอ่อไม่รู้ว่าคุณพิธาอยู่ไหนนะครับ ผมก็ ขอคอนเสิร์ตเดี่ยวสักครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่นะครับผมขอบคุณครับ
ครับนี่อยากชื่นชมมาก LYKN เนี่ยแต่ละคนเนี่ยแบบว่าผมเห็นว่าเห็นตั้งแต่อัลฟาแล้วตั้งใจกันมากๆครับตั้งใจแบบว่าฝึกฝนแล้วก็มีความสามารถมากจริงๆเป็นแบบว่ากลุ่มคนที่ผมแบบว่ายกย่องว่าเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อ่าขอให้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองสักครั้งนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เอาเสียงให้ LYKN หน่อยครับผม
อ่ะครับผม งั้นเราเกลกันเนาะ
เรื่อง
ไปเราเกลกัน
ก็คือเขาเรื่องอะไรไหมเจมีไนน์
เข้าเรื่องเลยเหรอ
ก็คือกลับมาที่คอนเสิร์ตของเราดีกว่า
อ้าว
ตอนนี้เนี่ย
คอนเสิร์ตของเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวแกแก
เราต้องยังไง
ก่อนแล้ว
เราต้องยังไงนะ
คุณอ่านสคริปต์เร็วๆนั่นน่ะ
อ๋อ กลับมาที่คอนเสิร์ตของเรากันดีกว่าครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นกันเราก็มาอยู่ที่ปราสาทกันแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของอัศวินเอ่อ LYKN ครับ ครับ
ครับ
ยังไงล่ะโค้ช
ครับ เดี๋ยวเรา ขอเสียงกรี๊ดให้ LYKN อีกทีนะครับ
ครับ